ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า กองทัพอังกฤษและชาวอาณานิคมที่นำโดยเฟรเดริก เทอร์ไซเกอร์ หรือที่รู้จักกันในนามของลอร์ดเชมฟอร์ด นำกำลังพลราว หนึ่งพันแปดร้อย นาย ที่ได้รับการฝึกมาอย่างดี พร้อมทั้งปืนใหญ่และปืนไรเฟิลที่ดีที่สุดในยุคนั้น เข้าสู้รบกับกองกำลังนักรบเผ่าซูลูจำนวน สองหมื่น นาย ที่นำโดยกษัตริย์เซเตวาโย ที่มีเพียงหอก มีดสั้น ธนู และโล่เป็นอาวุธเท่านั้น แม้ได้เปรียบทางด้านอาวุธและยุทธวิธี แต่ด้วยจำนวนที่แตกต่างกันมากเกินไปทำให้กองทัพอังกฤษสูญเสียกำลังพลไปถึง หนึ่งพันสามร้อย นาย ในขณะที่ฝ่ายซูลูเสียกำลังพลไป สองพันห้าร้อย นาย และมีผู้บาดเจ็บอีก สองพัน นาย ความพ่ายแพ้ของอังกฤษต่อชาติที่ตนเองมองว่าต่ำต้อยอย่างอาณาจักรซูลูนั้นนับว่าเป็นสิ่งที่เสื่อมเสียเกียรติและยอมรับไม่ได้ ในฐานะผู้นำกองทัพ ลอร์ดเชมฟอร์ดรู้สึกโกรธแค้นในความพ่ายแพ้ในศึกครั้งนี้ ที่ต้องยอมรับว่าทั้งหมดเป็นความประมาทของตัวเองจนนำมาสู่ความพ่ายแพ้ ลอร์ดเชมฟอร์ดจึงระดมพลครั้งใหญ่เพื่อกู้หน้าในการศึกครั้งต่อไปกับชนเผ่าซูลูที่กำลังฮึกเหิม ลอร์ดเชมฟอร์ดระดมกำลังหลายหมื่นนายเพื่อปราบปรามอาณาจักรซูลูของกษัตริย์เซเตวาโยอยู่หลายครั้ง จนท้ายที่สุดฝ่ายอาณาจักรซูลูที่อ่อนแอลงต้องขอเจรจาสันติภาพกับฝ่ายอังกฤษที่นำโดยลอร์ดเชมฟอร์ด แต่ลอร์ดเชมฟอร์ดปฏิเสธและนำกำลังทั้งหมดเข้าบดขยี้กองกำลังที่เหลือของชนเผ่าซูลู จนได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดที่อูลุนดี เมืองหลวงของอาณาจักรซูลูในวันที่ สี่ กรกฎาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า พื้นที่ทั้งหมดของอาณาจักรซูลูถูกผนวกรวมเป็นส่วนหนึ่งกับสหพันธรัฐแอฟริกาใต้ ในขณะที่กษัตริย์เซเตวาโยถูกเนรเทศและควบคุมตัวก่อนสิ้นพระชนม์ในเวลาต่อมา
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ